อยากลงแอปใหม่เยอะๆแต่ไม่มีตังค์ทำไงดี
ไปตลาดกัน
ไปตลาด ตลาดแอป
เดินออกไปกลางตลาด
ตลาดแอปยินดีต้อนรับครับพี่น้อง
เป็นไงเต็มไปหมดเลย
ไม่อยากจะเชื่อเลย
เจ๋งปะล่ะ
ที่นี่แอปเยอะมาก
นายชอบใช่ไหม
นั่นดูนั่นแอปคาราบาว โอ้ ทางด้านโน้นโอ้ยนั่นแอปเกมโปรดฉันเลยอ่ะ
สุดยอดไปเลย
เยี่ยม แต่ว่าฉันก็ไม่มีตังค์ซื้อแอปพวกนี้อยู่ดี
ไม่ต้องห่วงนะมาตามมาทางนี้
อะไร
ว้าวแอปเยอะแยะเลยอะ
นี่ตัวนี้ที่เด็ดของร้านเรา Football Manager หรือจะเป็น Street Fighter นี่
หรือจะเป็นแอปแต่งภาพฟรุ้งฟริ้งกับแอปคีย์บอร์ดมุ้งมิ้งเราก็มีนะคะ
อุ้ยสุดยอดไปเลยอ่ะมีแต่แอปดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
นั่นนะ Football Manager Street Fighter แอปแต่งภาพมุ้งมิ้งอย่างละชุดค่ะ
ทั้งหมดที่สั่งมาฟรีไปเลยครับพี่น้อง ฟรีอย่างนั้นเหรอโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยของดีๆอย่างนี้ก็มีในโลก
เย้
เยี่ยมไปเลยอ่ะสุดยอดไปเลยอ่ะ
เนี่ยตลาดแอปมีแต่แอปดีๆให้นายเลือกทั้งนั้นเลยนะฟรี
รู้อย่างนี้มาใช้บริการตั้งนานแล้วตลาดแอป
ของเขาดีจริงๆ
ของเขาดีจริงๆ
กว่า 2 ล้านผู้ใช้งานตลาดแอปยืนยันได้ว่านี่คือตลาดที่ครบครันที่สุดมีแอปให้เลือกช็อปมากที่สุดช็อปกันแหลกแจกฟรีทุกแอปอย่ารอช้านะคะใครๆก็ใช้บริการตลาดแอปกันทั้งนั้นโหลดเลยปลอดภัยสบายใจได้ตั้งแต่เริ่มสัมผัสไม่ต้อง jailbreak ไม่ต้องมี ID ฟรีทั้งหมด ง่ายนิดเดียวกับขั้นตอนการติดตั้งตลาดแอปแค่หยิบมือถือหรือแท็บเล็ตของคุณขึ้นมาเปิดไปที่ Safari จากนั้นพิมพ์ www.taladap.com ที่ช่องค้นหาจากนั้นระบบจะมี pop-up เด้งขึ้นมาให้คุณเลือกที่ติดตั้งได้เลยค่ะ หลังจากติดตั้งตลาดแอปเรียบร้อยแล้วก็สามารถใช้งานตลาดแอปได้ทันที หากต้องการเพิ่มความสมบูรณ์ในการใช้งานให้มากขึ้นยังสามารถโหลดตลาดแอประบบ PC มาใช้งานร่วมกันได้ด้วยเพียงเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ PC ของคุณพิมพ์ www.taladap.com ที่ช่องค้นหาแล้วติดตั้งโปรแกรมตลาดแอปเวอร์ชัน PC จากนั้นเชื่อมต่อสาย USB เข้ากับอุปกรณ์มือถือหรือแท็บเล็ตของคุณ คลิกที่แก้ไขบั๊กเด้งอนุญาตเพื่อทำการอนุญาตแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเป็นไงคะง่ายนิดเดียวช้อปปิ้งกันให้สนุกกับตลาดแห่งนี้ช็อปกันได้ทุกแอปฟรี โหลดอะไรดีนะ อ่ะ เกมนี้ละกัน Street Fighter โหลดเลย มาแล้วเริ่มกันเลย ว้าว
เย้ ชนะแล้ว ฮ่าฮ่า